ต้องลงแล้ว เฮ้ย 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 กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมนะฮะช่อง Joker Slot นะครับ วันนี้นะฮะเราจะมาเล่นเกมค่ายโจ๊กเกอร์กัน วันนี้เราจะมาตีแปะแมวให้ได้เลย ผมมานั่งเล่นแต่ละครั้งแปะแมวไม่เคยมาเหมือนคนอื่นเข้าเลย ฮะ วันนี้ขอจัดแปะแมวซะหน่อย แปะแมวต้องมา แปะแมวต้องมา มีทุนสองร้อยเราเล่นกันที่เจ็ดบาทห้าสิบแล้วกัน เฮ้ย เปิดมาก็สองตัวละแมวต้องมาได้สามตัววันนี้ อืม ห้าใบหมุนมา แมวมาแมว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  แมวเหรียญมาหนึ่งอยากได้แมวแมวสามตัวเลยดิ เฮ้ย จะมาไหมนี่จะมาไหม นี่จะมาไหมจะมาไหม ลุ้นนะเนี่ย ตัวท้ายตัวท้ายมาไหม เฮ้ยโอ้โห เฉียดฉิวอีกแล้ว มาหน่อยเข้ามายิ้มหน่อยเร็ว เข้ามายิ้มหน่อยเร็ว เข้ามายิ้มหน่อยเอ้ยเอ้ยโอ้ยนึกว่าจะยิ้มซะแล้ว ไก่สองตัว แปะแมวต้องมาวันนี้แปะต้องแมวต้องลงมาแมวลงมาดิแมวแมวลงมาสามตัวแมวอะ แมวลงมาดิแมวอะ มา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  มา มาดิ โอ้โหตัวแรกไม่มาว่ะแถวแรกไม่มาว่ะ เนี่ยมาตอนเนี้ยมามาเมื่อกี้สิมาเมื่อกี้สิ ขอสวยๆหน่อยจัดไปสวยๆหน่อย จัดไป จัดไปสวยๆจัดไปสวยๆ จัดไปสวยๆ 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 เฮ้ย เฮ้ย ได้มาเจ็ดสิบสามว่ะ ต้องลงแล้วแหละ ต้องลงแล้วแหละแมวอ่ะ ต้องลงแล้ว ลงสิ ต้องลงแล้ว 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 มา มา โอ้ยไก่แค่สองตัว ต้องลงแล้ว ต้องลงแล้ว เฮ้ย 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 แตกว่ะ แตกเฉยว่ะ แตกแบบ แตกแบบแปะให้โชคว่ะ <laughs> ไม่เข้าฟรีเกมแต่มันแตกข้างนอกว่ะ เฮ้ย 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 ได้อยู่ เข้าฟรีเกมไปทีนึงดิ เข้าคำชัวร์หน่อย แบบยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย นี่เรามีทุนแค่สามร้อยได้กำไรมาแล้วเนี่ย มาหน่อยแล้วแปะแมว เร็วๆ มาหน่อยเร็ว มาหน่อยเร็ว หน่อยเร็ว โอ้ย ทีละกระป๊อกกระแป๊กกระป๊อกกระแป๊ก เฮ้ย มาอีกแล้ว โอ้ย มันแตกข้างนอกวันนี้มันแตกนอกว่ะ มันแตกนอกว่ะ <laughs> ถุย อะไรวะเนี่ย มันแตกข้างนอกเกมนะ ไม่แตกในเกมนะ โอ้ยแมวมาสองตัวเองอะ นิดเดียว นิดเดียว ช็อตเมื่อกี้ช็อตมหัศจรรย์แล้วเนี่ย ยิ้มเลยอะ วันนี้เริ่มมา วันนี้เริ่มมาว่ะ ห่างหายไปนาน ห่างหายไปหลายวัน สองวันได้มั้ง กลับมาก็เอาโชคกลับมาด้วยนะวันนี้ ไป เอาโชคกลับมาด้วย อือหือ จะแตะเท่าไหร่วันนี้ จัดไป จัดเต็มเต็ม จัดเต็มเต็ม เฮ้ย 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 จะเข้าไหม จะเข้าไหม ลุ้นนะเนี่ย จะเข้าไหม เข้าหน่อยดิ เข้าหน่อย เข้าหน่อย เข้าให้หน่อยสิครับผม คุณแมว คุณแปะแมวจ๋า ไอ้ต้าแมว ไอ้ต้าเฮา ไม่เข้าหน่อยเหรอ มาดิ มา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  มา เฮ้ย โอ้ย ซองแดงแรงฤทธิ์ ซองแดงแรงฤทธิ์ เหรียญนะครับเหรียญได้เหรียญมาแล้ว เมื่อกี้ยังยิ้มเลยอ่ะ จัดมาจัดมา มา เฮ้ยจะไม่เข้าหน่อยเหรอนี่รออยู่เนี่ย รอแมวอยู่เนี่ย เอ้ย มาอะไรนะ เฮ้ยลงไหมลงไหมลงไหม อุ้ยอือ เกือบลง มาอีกช็อตไหมมาอีกช็อตไหมขออีกสักช็อตดิ โอ้โห อ่าฮะ สักหน่อยก็ไม่ได้แมวอ่ะ สักหน่อยสักหน่อย สักหน่อย จัดมา สักหน่อยแล้วจัดมา เฮ้ยแมวนี่ยิ้มรอเนี่ยรอแมวอยู่เนี่ยรอแมวอย่างเดียวเนี่ย ไป มาหน่อยดิ อุ้ยอืม อะไรวะแมวแมวนี่จะ มายั่วอย่างนี้ไม่ได้ทุกครั้งนะ สองรอบเลยนะสองหลายรอบไปนะ มาอย่างนี้หลายรอบไปนะแล้วไม่ลงเนี่ยฮะงอนเลยนะ หลายรอบไปนะ โอ้โห เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่าหกสิบเก้า เอ้ยอีกเรื่องทีนึงทีนึงทีนึง เอออืม อืม ไม่ลงอ่ะอืม โอ้ย เสียวเลย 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 อ่ะ เอาเหลือสักพันร้อยก็ได้ ถ้าไม่มา โอ้ย เกือบสวย จะมีช็อตเด็ดๆอีกไหมเนี่ย มีช็อตเด็ดอีกไหมเนี่ย เฮ้ย ไอ้ยา โอเค งั้นก็ไม่มาแล้วเราวาง น่าจะพอแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะ ยังไงก็ เนี่ย อ่า ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเล่นเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามนะฮะ เด็กๆต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ ไม่แนะนำนะครับ ให้มีผู้ปกครองคอยอยู่ข้างๆด้วยนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ขอฝากช่อง Joker Slot ไปด้วยนะครับผม ยังไงก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ